พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสนพระราชฤทัยด้านการบินนับตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ทรงเป็นต้นแบบให้กับการบินสมัยใหม่ของกองทัพอากาศด้วยทรงมีพระปรีชาญาณในวิทยาการด้านการบินทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักบินขับไล่ไอพ่นพระองค์แรกแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ที่ทรงทำการบินกับอากาศยานกองทัพอากาศได้เกือบทุกประเภท ทั้งอากาศยานปีกหมุนอากาศยานปีกตรึงแบบใบพัดและเครื่องยนต์ไอพ่น ทรงเข้าร่วมการแข่งขันปฏิบัติการทางยุทธวิธีของกองทัพอากาศที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยทรงเข้าร่วมแข่งขันระหว่างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ ณ สนามฝึกใช้อาวุธทางอากาศชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี ทรงทำการบินแข่งขันใช้อาวุธทางอากาศแบบต่างๆทั้งระเบิดจรวดปืนใหญ่อากาศโดยทรงทำคะแนนสูงตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ กองทัพอากาศจึงได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเครื่องหมายแสดงความสามารถในการใช้อาวุธทางอากาศชั้นที่หนึ่งซึ่งเป็นชั้นสูงสุดในสามประเภท ทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเกียรติบัตรการบินเพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสที่ทรงมีชั่วโมงบินเฉพาะแบบครบ สองพัน ชั่วโมงบินจากบริษัทนอร์ทรอปจากสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตเครื่องบิน เอฟ ห้า อี เอฟ เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ และด้วยพระปรีชาสามารถทรงเป็นนักบินขับไล่ที่มีชั่วโมงบินต่อเนื่องมากกว่า สองพันแปดร้อย ชั่วโมงบินซึ่งถือเป็นสิ่งที่ยากยิ่งสำหรับนักบินขับไล่ทั่วโลก
Toolbox target เดียวถูกต้องไหม
นอกจากนี้ทรงปฏิบัติหน้าที่ครูการบินฝึกสอนทั้งภาควิชาการภาคพื้นและการฝึกบินให้กับนักบินขับไล่ของกองทัพอากาศโดยไม่ถือพระองค์ ด้วยทรงตั้งพระราชฤทัยแน่วแน่ในการถ่ายทอดพระประสบการณ์ด้านการบินให้เกิดประโยชน์ต่อกองทัพอากาศและประเทศชาติ
เรื่องเรื่อง power นะ อย่าง event หนึ่ง event สองหรือสามเนี่ยเราเราอาจจะบอก burner แต่การใช้ after burner ใช้ as required เพราะว่า <coughs> เราต้องการให้ ไม่ต้องการให้ เครื่อง ไปเร็วนักพยายามทำแบบ slow motion ก็อีเวนต์หนึ่งคุณก็เลี้ยว เลี้ยวไม่ต้อง tight นะ เลี้ยวสบายๆเราก็จะเข้า เข้า attack พอให้เป็นรูปร่างเท่านั้น
นอกจากเครื่องบินรบแล้วทรงศึกษาหลักสูตรนักบินพาณิชย์จากสถาบันการบินพลเรือนและทรงได้รับใบอนุญาตเป็นกัปตันเครื่องบินโบอิ้งเจ็ดสามเจ็ด โดยทรงใช้พระปรีชาญาณในด้านการบินเครื่องบินโดยสารมาทรงประกอบการปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียนราษฎรทั่วทุกภูมิภาคโดยทรงทำการบินในตำแหน่งกัปตันเพื่อทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั้งในประเทศและต่างประเทศโดยมีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติหน้าที่นักบินเคียงข้างพระวรกายในตำแหน่งโคไพลอตหรือนักบินผู้ช่วย พระปรีชาสามารถด้านการบินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสะท้อนถึงพระราชฤทัยแน่วแน่ในการทุ่มเทพระวรกายฝึกฝนพระองค์อย่างหนักตลอดระยะเวลาหลายทศวรรษ ทรงเป็นแบบอย่างด้านการบินแก่นักบินของกองทัพอากาศ ทรงเป็นแรงบันดาลใจแก่เด็กและเยาวชนในการเป็นนักบิน ทรงเป็นพระปฐมกษัตริย์นักบินแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ และทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวในโลกที่ทรงมีพระปรีชาสามารถในการทำการบินทั้งเครื่องบินรบและเครื่องบินโดยสารสมดังพระราชสมัญญา พระมหากษัตริย์นักบิน
เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบสี่ นาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทรงเปิดการแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ในประเทศไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดโอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่นักเรียนผู้เข้าแข่งขันและผู้มีอุปการะคุณ จากนั้นทรงมีพระราชดำรัสเปิดการแข่งขัน โดยทรงกล่าวถึงความสำคัญของภูมิศาสตร์ ซึ่งในอดีตเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ ทรงใช้แผนที่และกล้องถ่ายรูปเป็นเครื่องมือในการทรงบันทึกรายละเอียดของแต่ละพื้นที่ เพื่อทรงนำไปใช้ในการศึกษาหาแนวทางการพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรในแต่ละพื้นที่ ก่อเกิดเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหลายโครงการทั่วประเทศ จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงระบำกริดาพินิหารของชมรมนาฏศิลป์และอำนวยพรแก่ผู้เข้าร่วมการแข่งขันจากนานาประเทศ และการแสดงชุดเจ้าพระยา สายน้ำแห่งกาลเวลาและอารยธรรม การแข่งขันนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ถึง หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นการแข่งขันการทดสอบความรู้ด้านภูมิศาสตร์สำหรับนักเรียนระดับมัธยมศึกษา อายุระหว่าง สิบหกถึงสิบเก้า ปีจากทั่วโลก เพื่อกระตุ้นความสนใจของเยาวชน ในการศึกษาด้านภูมิศาสตร์และสิ่งแวดล้อม และเป็นเวทีสร้างความสัมพันธ์และความเข้าใจที่ดีต่อกัน ให้กับเยาวชนจากภูมิภาคต่างๆทั่วโลก มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันจาก สี่สิบเจ็ด ประเทศ เป็นนักเรียน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ครูอาจารย์ แปดสิบแปด คน ผู้สังเกตการณ์ แปด คน และคณะกรรมการ สิบ คน รวม สองร้อยแปดสิบห้า คน การแข่งขันประกอบด้วยการสอบข้อเขียน การสอบแบบมัลติมีเดีย และการสอบภาคสนาม นอกจากนี้นักเรียนที่เข้าแข่งขันจะทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ด้านวัฒนธรรม ได้แก่การนำเสนอโปสเตอร์ การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม และการเยี่ยมชมสถานที่สำคัญของประเทศเจ้าภาพ ภูมิศาสตร์โอลิมปิกของประเทศไทยเริ่มในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำริให้มูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการ และพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ หรือสอวน ศึกษาข้อมูลและดำเนินการเพื่อเข้าร่วมการแข่งขัน โดยมูลนิธิสอวน สนองพระราชดำริจัดสอบคัดเลือกนักเรียนเพื่ออบรมและคัดเลือกเป็นผู้แทนของประเทศไทย ไปแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศการแข่งขันครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จัดตั้งศูนย์ภูมิศาสตร์โอลิมปิกขึ้นทั่วประเทศ จนถึงปัจจุบันมีศูนย์มหาวิทยาลัย แปด ศูนย์ และศูนย์โรงเรียน แปด ศูนย์ เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนไทยจากทั่วทุกภูมิภาค มีโอกาสรับการคัดเลือกและพัฒนาศักยภาพของเยาวชนไทย รวมถึงครูอาจารย์ด้านภูมิศาสตร์ทั่วประเทศ ให้สามารถนำความรู้ไปสร้างประโยชน์ ช่วยยกระดับการศึกษาภูมิศาสตร์ ทั้งในระดับมัธยมศึกษา และระดับอุดมศึกษาทั่วประเทศ และเมื่อเยาวชนมีโอกาสได้ไปแข่งขันกับประเทศอื่นๆ จะได้เรียนรู้เปิดโลกทัศน์ สร้างเครือข่าย และนำประโยชน์ที่ได้กลับมาถ่ายทอดพัฒนาประเทศต่อไป
เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีวันนี้ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวาย สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระชินวรวิสุทธิเทวารยวงศ์ เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการ โปรดสถาปนาพระอิสริยยศทางพระบรมราชวงศ์และพระสมณฐานันดรศักดิ์เฉลิมนามพระอัฐิพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าขึ้นเป็นพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระเสด็จสถิตที่สมเด็จพระมหาสมณเจ้ามีพระนามว่าสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระชินวรวิสุทธิเทวารยวงศ์สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระชินวรวิสุทธิเทวารยวงศ์ทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบเอ็ดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์โดยทรงดำรงตำแหน่งนานถึงสิบหกปี และดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามพระองค์ที่สองเป็นพระราชกรรมวาจาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและเป็นพระราชอุปัธยาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยทรงมีพระคุณูปการแด่พระบวรพุทธศาสนาและประเทศชาติทรงรับเป็นประธานชำระและจัดพิมพ์พระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐและยังทรงพระนิพนธ์พระคัมภีร์อภิธานัปปะทีปิกาพจนานุกรมภาษาบาลีแปลเป็นไทยฉบับปฐมทรงจัดตั้งมูลนิธิมหามงกุฎราชวิทยาลัยเพื่อเป็นรากฐานในการศึกษาทางพระพุทธศาสนาในระดับสูงและการบริหารจัดการศาสนสมบัติและให้มีการสอบธรรมศึกษาสำหรับคฤหัสถ์เปิดให้มีการศึกษาพระพุทธศาสนาสู่พุทธศาสนิกชนโดยทั่ว
ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายนุรักษ์มาประณีตองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปในการมอบรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันตะกร้อชิงถ้วยรางวัลพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สามสิบแปด ซึ่งสมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทยจัดขึ้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การแข่งขันตะกร้อชิงถ้วยรางวัลพระราชทาน คิงส์คัพ ได้ดำเนินการจัดการแข่งขันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในครั้งนี้แบ่งการแข่งขันออกเป็น สิบ ประเภทประกอบด้วย เซปักตะกร้อทีมชุดชาย ชิงถ้วยรางวัลพระราชทาน เซปักตะกร้อทีมชุดหญิง เซปักตะกร้อทีมเดี่ยวชาย เซปักตะกร้อทีมเดี่ยวชาย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี เซปักตะกร้อทีมเดี่ยวหญิง เซปักตะกร้อ สี่ คนผสม เซปักตะกร้อ สี่ คนชาย เซปักตะกร้อ สี่ คนหญิง ตะกร้อลอดห่วงสากลชาย และตะกร้อลอดห่วงสากลหญิง มีประเทศสมาชิกส่งทีมนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันรวมกว่า ห้าร้อย คนจาก สิบแปด ประเทศ โดยวันนี้เป็นการแข่งขันเซปักตะกร้อคู่ชิงชนะเลิศประเภททีมชุดชาย ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติมาเลเซีย โดยทีมชาติไทยชนะเลิศได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานคิงส์คัพ รางวัลรองชนะเลิศได้แก่ทีมชาติมาเลเซีย สำหรับรางวัลอันดับที่สามได้แก่ทีมชาติเกาหลีใต้และอินเดีย
ที่บ้านเลขที่ สามสิบเจ็ด หมู่ที่ สาม อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายวรยาน บุญนราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ญาติของจ่าสิบเอกธวัชชัยบุษภากำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ส่วนที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามหมู่ที่สี่อำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชัชวาลเบญจสิริวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของสิบเอกจิรายุสิงห์อ้นกำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์เดียวกันซึ่งปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญและความเสียสละ ที่บ้านเลขที่สิบหกหมู่ที่หนึ่งอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายปราชญาอุ่นเพชรวรากรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของสิบตรีวรัญชิตยวงสุวรรณกำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาและที่บ้านเลขที่ สิบหกทับสี่ หมู่ที่สาม อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสุเมธธีระนิติผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของสิบเอกจิรายุทธอินทุมานกำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ดังกล่าวซึ่งปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญส่วนที่บ้านเลขที่สามสิบเจ็ดหมู่ที่แปดอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายณรงค์เทพเสนาผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของสิบเอกกฤษดาน้อยโครธกำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์เดียวกันโดยทรงห่วงใยและทรงให้ความสำคัญกับกำลังพลที่ทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติที่จังหวัดอุบลราชธานีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานสิทธิเดชสวัสดิ์สูงเนินและอาสาสมัครทหารพรานอนันต์เชื้อดวงผุยกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกันและเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อำเภอเมือง จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ร้อยโททองคำศรีพอจ่าสิบเอกสถาพรทองผุยจ่าสิบเอกปัทวีอาจคิดการจ่าสิบเอกสุปกรณ์ขำคมจ่าสิบเอกวิษณุพงษ์ชมชัยจ่าสิบโทอภิวัฒน์สุภมาศจ่าสิบตรีสุชาติเวหนสิบเอกพานุเดชนุทนงสิบเอกศิวกรชื่นบุญชูสิบเอกพรชัยโลเกตสิบเอกพันธการมาโยธาสิบเอกสิทธิศักดิ์แสงแก้วพลทหารอิศศรีเมืองพลทหารสามารถนาแสวงพลทหารกฤษณะเข็มทองอาสาสมัครทหารพรานสุรศักดิ์บุญโฮ และอาสาสมัครทหารพรานวีรวิทย์มนตรีวงศ์กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลค่ายสัมพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจในการนี้ทรงรับผู้บาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ด้วย
จากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งมีกำลังพลที่เสียชีวิตพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเป็นกรณีพิเศษพระราชทานพวงมาลาพระราชทานพระมหากรุณาในการพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษและทรงรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยวานนี้ที่วัดสว่างอารมณ์บ้านดอนศาลาอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายปราชญาอุ่นเพชรวรากรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพสิบตรีวรัญชิตยวงสุวรรณซึ่งเสียชีวิตจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา โอกาสนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประทานวางที่หน้าหีบศพด้วย วันนี้ที่วัดสุทธจินดาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพพลทหารยานพัฒน์โคตรสาขาซึ่งเสียชีวิตจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาในการนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประทานวางที่หน้าหีบศพด้วย และที่วัดโคสิตารามอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายณรงค์เทพเสนาผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพสิบเอกกฤษดาน้อยโคตรซึ่งเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่เพื่อปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติจากสถานการณ์ดังกล่าว โอกาสนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประทานวางที่หน้าหีบศพด้วย ส่วนที่วัดป่าสุสานไตรลักษณ์อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพสิบเอกนพพลบุญเลิศซึ่งเสียชีวิตจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา พร้อมกันนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย ส่วนที่จังหวัดหนองบัวลำพูทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสุรศักดิ์อักษรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพสิบโทสราวุธนามสวัสดิ์ซึ่งเสียชีวิตจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาโดยตั้งศพบำเพ็ญกุศลณวัดศิลาพัฒนารามบ้านป่าแดงงามอำเภอนากลางในการนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย